ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อน ได้มีการรวบรวมพันธุ์มะเขือเทศและขยายพันธุ์เพื่อการอนุรักษ์อย่างยั่งยืน และดำเนินการพัฒนามะเขือเทศสีดา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 จนถึงปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามสายพันธุ์มะเขือเทศสีดาทิพย์ยังมีข้อด้อย กล่าวคืออ่อนแอต่อโรคใบหงิกเหลือง ดังนั้นทางศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อน จึงได้ดำเนินการปรับปรุงพันธุ์มะเขือเทศสีดาทิพย์ให้ต้านทานต่อโรคใบหงิกเหลือง เพื่อให้ได้พันธุ์ที่มีลักษณะคล้ายพันธุ์เดิม และต้านทานต่อโรคใบหงิกเหลือง และได้ใช้เครื่องหมาย DNA ช่วยในการคัดเลือกพันธุ์มะเขือเทศดังกล่าวด้วย ซึ่งได้พันธุ์มะเขือเทศสีดาทิพย์ต้านทานต่อโรคใบหงิกเหลืองจำนวน 40 สายพันธุ์ ดังนั้นทางศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อน จึงได้จัดโครงการแปลงสาธิตพันธุ์มะเขือเทศสีดาทิพย์ ต้านทานโรคใบหงิกเหลือง เพื่อวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเผยแพร่พันธุ์มะเขือเทศสีดาทิพย์ต้านทานโรคใบหงิกเหลืองจำนวน 40 สายพันธุ์ 2. เพื่อให้บุคลากรภาครัฐ ภาคเอกชน บริษัทผลิตเมล็ดพันธุ์เกษตรกร และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมประเมินความพึงพอใจมะเขือเทศสีดาทิพย์พันธุ์ใหม่ 3. เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรใช้มะเขือเทศสีดาทิพย์พันธุ์ต้านทานโรคเพื่อลดการใช้สารเคมี 4. เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในการพัฒนาพันธุ์และใช้ประโยชน์จากพืชพันธุ์ใหม่ โครงการแปลงสาธิตในครั้งนี้ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-28 กุมภาพันธ์ โดยผู้สนใจสามารถติดต่อเข้าเยี่ยมชมแปลงสาธิตได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อน ภาควิชาพืชสวน คณะเกษตรกำแพงแสน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วจึงใคร่ขอให้รับชมวีดิทัศน์ของท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กล่าวเปิดตัวมะเขือเทศสีดาทิพย์พันธุ์ใหม่เป็นเวลาประมาณ1 นาที และในลำดับถัดมาใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธี รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์อนุชัย พินโยภูมินทร์ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนได้กล่าวเปิดงาน แปลงสาธิตสายพันธุ์มะเขือเทศสีดาทิพย์ต้านทานโรคใบหงิกเหลือง ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ต้องขอเรียนว่านี่เป็นความภูมิใจ ในการทำหน้าที่ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยเฉพาะ การทำหน้าที่ของ ทีมงานทีมนักวิจัย ของศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อน ภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรกำแพงแสน นะครับ ตรงนี้ เราก็ได้เห็นสิ่งที่ ทีมงานได้ร่วมกันพัฒนา และที่สำคัญเนี่ย สิ่งที่ทำขึ้นมา เกิด ประโยชน์ ตั้งแต่เกษตรกร ตั้งแต่บริษัท ตั้งแต่ผู้ประกอบการไปจนถึง ผู้ประกอบอาชีพทำส้มตำ นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าผลจากการพัฒนาตรงนี้เนี่ย นอกจากจะมีผลดีในเรื่องของการลดใช้สารเคมี เนื่องจากต้านทานโรค และผมเข้าใจว่าทางศูนย์น่าจะมีเป้าหมายที่จะ พัฒนาสายพันธุ์ที่ต้านทานโรคอื่นๆต่อไปด้วยนะครับ พอต้านทานโรคแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือว่าการใช้สารเคมีก็ลดลง ทีนี้พอลดลงปุ๊บเนี่ย ผลดีอันดับแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือคนปลูก นะครับ และแน่นอนว่าผู้บริโภคสุดท้ายก็จะได้รับสิ่งที่มีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัย นะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้พัฒนาได้ทำขึ้นตรงนี้เนี่ย เป็นฐานสำคัญของประเทศ เป็นฐานสำคัญของ ทางด้านอาหาร ไม่ใช่เฉพาะของประเทศ อย่างเดียว ผมว่าในระดับภูมิภาคในระดับโลกต่อไปด้วย นะครับ ก็ต้องขอชื่นชม ในสิ่งที่ได้ทำกันนะครับ ผมขออนุญาต เปิด ให้ทุกท่านได้เข้าไป <laughs> ดูแล้วก็ชิมนะครับ แล้วก็ช่วยกันพัฒนา ผมว่านี้การพัฒนานี้ต้องร่วมกันทั้ง มหาวิทยาลัยแล้วก็ทางภาคเอกชนที่จะต้องร่วมกัน นะครับ ครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตเปิดงานครับ
ครับขอบคุณครับท่านรองอธิการบดีนะครับ แล้วก็
จริงๆที่วิทยาเขตกำแพงแสนที่ศูนย์วิจัยและพัฒนา
ก็จะปลอดภัยไปด้วยนะครับ ก็เราจะมีทีมงานหลาย ๆ ท่านเลยนะครับที่ช่วยกัน แล้วก็ จริง ๆ เราได้เครื่องหมายโมเลกุลมาช่วยในการคัดเลือกก็จะเร็ว ซึ่งถามว่าตอนนี้นะครับเราทำต้านทานใน CYLCV ก็คือใบหงิกเหลือง ตอนนี้เราทำต่อก็คือใบหงิกเหลืองกับเหี่ยวเขียว นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโปรแกรมคัดเลือกคิดว่าไม่น่าเกิน 2 ปี ทางประชาสัมพันธ์บอกว่าเดี๋ยวขอเชิญท่านรองตรงป้ายศูนย์พืชผักหน่อยนะครับ แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ทั้ง ครับก็ในมุ้งเราก็จะเก็บในปีเลยนะครับ ครับ ครับ
หนึ่งสอง